พี่ขายมากี่ปีแล้วอะ
5 ปี
15 ปี อ๋อ นี่เจ้าประจำนะ ก็มาขายที่มหาชัยก็15 ปีแล้วเหรอ
อ๋อ ตอนทำเริ่มแรกเลยมาขายก็คือมาขายมหาชัยก่อน
อ๋อ
บ้านอยู่กระทุ่มแบนนั่นแหละ
แต่ที่นี่ขายดีกว่า
คือ เรามองตลาดใหญ่อะตอนที่เราเริ่มแรกเรามองตลาดใหญ่เราไม่ได้มองกระทุ่มแบนเลยนะ
อืม อ๋อ กระทุ่มแบนคนมันน้อยกว่าเหรออ๋อ
ใช่ครับ คนน้อยกว่าเมืองเล็กกว่า
อ๋อ เราก็เลยมาตั้งขายที่นี่
เพราะว่า เริ่มแรกก็เลยมาเริ่มที่นี่เลย
อ๋อ นี่ร้านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน ข้าวหมกไก่นายเฮ่ป่ะ เรากำลังขายอยู่เลยนะ มีแกงกะหรี่ด้วย ไก่อบซอส นี่ ไง ผมข้าวหมก3แล้วก็แกงกะหรี่1ซุป 1มัสมั่น1พูดผิด
มัสมั่น แกงกะหรี่อันนี้ครับ
แกงกะหรี่ไม่เอามัสมั่นกับไอซุป นี่มัสมั่นข้าว3
ข้าวสาม
ซุป 1ไอ้นี่ 1ใช่
หนึ่ง มัสมั่นหนึ่ง มันเป็น ออกรสชาติแบบ
นายเฮ่ข้าวหมกไก่
เปรี้ยวอะ เปรี้ยวนะ
ที่จอดตรงนี้ประจำไหม
จอดตรงนี้ประจำครับแต่ว่าจอดถึงอยู่ถึงแค่10
ประจำใช่ไหม
โมง
10 โมงแล้วไปไหนต่อ
ไปพัชราครับ
พัชราแล้วกระทุ่มแบนยังขายอยู่ไหม
ทุ่มแบนขายตอนบ่ายครับ
อ๋อตอนบ่ายใช่ไหม
กลับจากนี่ครับ
อ๋อฮะ
โอ้โหขายทุ่งบ้านเหรอ
บ้านอยู่กระทุ่มแบนเนี่ย
เยอะเยอะยากยาก อ๋อบ้านอยู่
บ้านอยู่กระทุ่มแบนครับ
ที่นาเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้วันหยุดขายดีใช่ไหมพี่วันหยุดนี่ขายดีเนาะ
ปกติ
ปกติเหรอ
วันเสาร์อาทิตย์ก็จะขายดีหน่อย
อ๋อ อ่า
380ครับ
เนี่ยดูเด็ด เป็นไง ขายอยู่ตรงซอยดับเพลิงนี่บรรยากาศตรงนี้ ตรงร้านอุปกรณ์เนี่ย เห็นไหม เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยตรงแยกดับเพลิงเนี่ย นี่ซุปไก่ อ๋อซุปไก่เขาแยกไก่กับน้ำซุปออกจากกัน ไอ้นี่อะไรครับ ที่ใส่
มะนาวครับ
อ๋อ โอเค อ๋อ ก็คือระบุได้จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
แต่ถ้าไม่ได้ระบุก็คือตามสูตรของที่ร้านเลย
อ่า
จะปรุงตามสูตรของที่ร้านเลยครับ
โอ้ซุปไก่ แล้วของผมก็ข้าวหมกสาม นี่ข้าวก็ใส่ในนั้นไว้เนี่ย ข้าวอยู่ในกระติก ยังไงไก่เขา พี่ขายมากี่ปีแล้วอะ
5 ปี
15 ปี อ๋อ นี่เจ้าประจำนะ ก็มาขายที่มหาชัยก็15 ปีแล้วเหรอ อ๋อ
ตอนทำเริ่มแรกเลยมาขายก็คือมาขายมหาชัยก่อน
อ๋อ
บ้านอยู่กระทุ่มแบนนั่นแหละ
แต่ที่นี่ขายดีกว่า
คือ เรามองตลาดใหญ่อะตอนที่เราเริ่มแรกเรามองตลาดใหญ่เราไม่ได้มองกระทุ่มแบนเลยนะ
อืม อ๋อ กระทุ่มแบนคนมันน้อยกว่าเหรออ๋อ
ใช่ครับ คนน้อยกว่าเมืองเล็กกว่า
อ๋อ เราก็เลยมาตั้งขายที่นี่
เพราะว่า เริ่มแรกก็เลยมาเริ่มที่นี่เลย
อ๋อ นี่ ข้าวหมกข้าวหมกนี่เป็นไง นี่ นี่
ตอนมาขายที่แรกบางคนลูกค้าก็งงอ่ะเอ้ยทำไมคนจีนมาขายข้าวหมกไก่
อ๋ออ่ะแล้วเอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
ทำเอง
อ๋อ คิดขึ้นมาเองเลย อ๋อ
แกงกะหรี่ก็ถูกทุบเอง
อ๋อ นี่ผมก็ไม่เคยกินนะเนี่ย เดี๋ยวจะไปลองชิมดู ซื้อกลับไปกินบ้าน อ๋อ อืมของผมเท่าไหร่ครับ
115นั้น150 265ครับ
265
เพิ่มได้